สวัสดีครับ FC ชาวทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่า ชีวประวัติตัวเองต่อจากตอนที่3ครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้จะสัญญาว่าจะมาต่อเรื่อยๆ ผมพยายามที่จะ พูดให้ช้าลงและเสียงดังขึ้น นะครับ งวดที่แล้วก็คือหัวหน้าค่าย ผมที่เรียกผมเรียกเขาว่าเตี๋ยวเนี่ย เขาก็ไปตามนักมวย ห้วยเล็กก็มีเชิงศึก นะ บึงไร่หนึ่งก็มีผม ที่บึงอะไรก็มี โทษครับ <coughs> มีน้องรัก สิทธิ์ขวัญใจน้องเล็กสิทธิ์ขวัญใจ และฉมวกเพชรเนี่ย ตอนนั้นเขาไม่ตอนซ้อมมวยครับแต่เขาอยู่บึง พอเห็นพี่ชายเขาซ้อมมวยแล้วเขาเลยตามมาอยู่ที่ค่ายมวย นี้พอ เตี๋ยวนี่คนมีตังค์ไงเป็นคนแบบก็ เป็นคน ทำเขียงหมูขายตอนกลางคืนก็ฆ่าหมู ผมไปนอนโรงฆ่าหมูอะตอนตี 3ก็โอ้โหหมูร้อง มาดูกัน นอนไม่ค่อยหลับตอนแรกแต่ตอนหลังๆก็ชิน นะ พออยู่ที่นี่แล้วก็ผมก็ต่อยมวยตามแถวภาคตะวันออก ต่อยกับพวก สมหมายน้อยลูกสมเม็ด เด็ดขาดหัวเกลือ อะไรอีกหลายคนนะครับ เป็นมวยดาวรุ่งด้วยกันตั้งแต่ภาคตะวันออกอะ ผมก็ต่อยไปเรื่อยจน พอมีชื่อเสียงภาคตะวันออกพอสมควรแล้ว ก็เข้ามาต่อยที่ สำโรง ครั้งแรกมาเจอแป้นน้อยเลย ซึ่งถือว่านั้นเป็นยอดมวยรุ่นเล็ก ดับ35 กิโลเนี่ย ถือว่าทั่วประเทศไม่มีตัวสู้เหมือนกัน แต่ผมก็ต่อยมาประมาณสัก30-40 ครั้งแล้วตอนนั้นนะแต่ก็ไม่เคยแพ้ใคร ขึ้นไปต่อยกับแป้นกันเป็นรองก็ใครก็ดูสู้ไม่ได้ แต่ต่อยไปต่อยมาผมชนะคะแนนเป็นอีกไฟหนึ่ง ที่ผมเจ็บตัว ต้องถือว่าเจ็บตัวครับ เพราะอะไรเหรอ แป้นมันเตะผมขี้ไม่ได้เลยขาข้างซ้ายยึดไปหมด แต่ว่าอีก7 วันเนี่ยนะ ผมมีรายการที่ต่อเดโช พอพิมพ์เพชรจากที่ไทยรุ่งเรืองที่นครปฐม เพราะตอนช่วงนั้นหัวหน้าผมก็ฮิตมากครับ พอนักมวยมีชื่อเนี่ยบ้านนอกอ่ะพอนักมวยมีตังค์โอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสต่อยแม่งทุก7 วัน ผมก็ต้องไปให้เขาประคบขาเอาไผ่ประคบ แล้วต่อยที่กับเดโชที่ นครปฐม ไฟนั้นเป็นการแพ้ครั้งแรกของผมในชีวิต นะ ก็เลยมีการแบบว่าไม่สมบูรณ์นะมีการท้ากันแก้ตัวใหม่แก้มือใหม่ ครั้งนี้ก็ซ้อมไปดีเป็นรายการใหญ่ ซึ่งผมจำได้ก็มีสำราญสอนแดงอาจารย์สำราญไปต่อยกับช้างน้อย ลูกลงก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรที่นู่นครับ แล้วผมก็ไปต่อยด้วย รู้สึกว่า บางพระเอารถบัสไปเลยนะที่ตำบลบางพระเอารถบัสไปเชียร์สำราญทางบึงไร่หนึ่งผมก็ เอารถกงรถเก๋งกันไปเต็มไปหมดเลยครับไปเชียร์ผม พอถึงเวทีมวยเนี่ยเดิมพันเนี่ยทางฝั่งเนโชก็ไม่สู้ พอไม่สู้ปั๊บหัวหน้าผมก็ฟอร์มเดิมเลย วันนี้ขาดบาทเดียวก็ไม่ต่อย แล้วผมบังเอิญเป็นจอมยุทธล้างผลาญเดิมพันเดือ <laughs> ต่อยเดิมพันไม่เคยชนะ นั่นนะจะว่ามันไม่เคยชนะมาแล้ว10 ครั้งชนะครั้งเดียวอย่างนี้ดีกว่า ต่อยครั้งนี้นะผมแพ้คะแนนครั้ง <coughs> พอแพ้ในครั้งโทษครับแพ้ในครั้งก็กลับมาต่อยจากว่านอก ตอนแถวชลบุรีกลับมาต่อยชลบุรี ตอนนั้นต่อยอีก 3-4 ครั้งครับน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจน ประมาณได้100 ปอนด์แล้วตอนนี้เข้ากรุงเทพแล้วครับ เข้ามากรุงเทพว่าหัวหน้าผมมาต่อยรายการเจ้าตะวันออกของนภานาคปฐม ต่อยเจ้าตะวันออกก็ ไฟแรกที่เข้ากรุงเทพไปต่อยกับมวยของนภาเลยครับคือฟ้าแก้วไอ้ฟ้าน้อยศักดิ์แสนดีครับ เป็นยอดแอดคนหนึ่ง แล้วผมฝ่ายชนะคะแนน พอชนะลงมาแล้วเนี่ย ก็มีมวยทางฝั่งภาคตะวันออกเนี่ย ไม่ค่อยไม่ดีชื่ออะไรนะแต่ว่าเขาว่าเป็นดาวรุ่งชื่อ ชายเล็กวอคุณสนอง มาท้าต่อยเดิมพันผม นะแต่นี่ยังไม่ต่อยเดี๋ยวยังไม่ต่อยเพราะว่ามีรายการต่อยกับแป้นน้อยอีกทีหนึ่งก่อนที่ราชดำเนิน นะก็ยังไม่ต่อยก็ต่อยกับแป้นน้อยก่อนที่ราชดำเนิน คือแป้นน้อยก็ต่อยกับผมอีก ต่อยยังเลยครับผมก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนอีก เป็นฝ่ายชนะคะแนนแป้นน้อยแต่ครั้งนี้ครับลงมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมวยเนี่ยถ้าเกิดเป็นดาวรุ่งหรืออะไรเนี่ยมวยเข้ากรุงเทพเนี่ยนะ ยุคนั้นช่วงนั้นเลยนะไม่มีมวยดังมาชื่อมาก่อนตัวเขาเรียกชื่อมาก่อนตัวก็มีแป้นน้อยมีผมมีซุปเปอร์น้อยเกียรติชัยนรงค์3 คน นะที่เข้ากรุงเทพชื่อมาก่อนตัวคนแฟนมวยยังประจำติดตาม พอผมชนะแป้นน้อยก็ลงหนังสือดาราหน้าใหม่สมัยก่อนหนังสือมวยเนี่ย ใครเป็นดาวรุ่งเนี่ยเขาจะมีหนังสือลงประวัตินะดาราหน้าใหม่ ผมได้ลงไปเล่มได้ลงเป็นครั้งแรกกับครั้งนั้น พอลงดาราหน้าใหม่ปั๊บก็มีมวยที่ระยองอ่ะชื่อชายเล็กบอกคุณหนองมาทำต่อยเดิมพัน อันนี้หัวหน้าผมก็คิดว่า โอม กินหมูตายกับกินหมูอ่ะพูด ก็รับปากชก ข้างละ50,000 ก็ไปชกเดิมพันไปชั่งหนักตอนเช้าเรียบร้อยแล้วถึงจะวางเดิมพันกันเนี่ยทางฝั่งเขาเหมือนเดิมครับไม่สู้ <laughs> ไม่สู้เดิมพัน หัวหน้าผมก็ขาดบาทเดียวไม่ต่อยฟอร์มเดิม จนเขารวบรวมมาเดิมพันข้างละ50,000คุณเชื่อไหมครับ มวยเดิมพันเนี่ย นะฝั่ง50,000สมัยก่อนเมื่อ โอ้โห40 ปีแล้ว ประมาณรุ่น40 ปี50,000นี่เยอะนะฮะ ขึ้นไปไหว้ครูเนี่ยผมไปต่อ51อ่ะ คิดดู แต่ผลสุดท้ายผมแพ้ โอ้มันเหมือนกับ จับมันก็ไม่เก่งนะ คือผมบอกกันว่าชายน้อยกับผมเนี่ยชกกันทั้งหมด3 ครั้ง ผมแพ้ครั้งหนึ่งชนะคะแนนครั้งหนึ่งและเสมอครั้งหนึ่ง มันต้องแงงแงตัวเราเตะที่แข้งผมมันเหมือนกับ ใบมีดกรีดปี๊บปี๊บเจ็บเจ็บ <laughs> จนพี่ผมว่าไงป่ะ โอ้โหแม่งโง่ก็โง่มากเลิกต่อยไปเลยมันตบผมมาตั้งแต่ อะไรสวนศรีเมืองระยองอ่ะจนถึงได้หนึ่งอ่ะ <laughs> ผมร้องไห้พ่อก็เอาน้ำร้อนมาประคบ แต่ต่อยต่อนะครับ อันนี้ผมว่า ผมแพ้ที่ระยองเสร็จปั๊บเนี่ยพอดีรายการมันขึ้นกรุงเทพครับ พอผมชนะแป้นน้อยแล้วเนี่ย จังหวะช่วงนั้นเนี่ยมวยระดับ100 ปอนด์เนี่ย ประเทศไทยเราก็ไม่มีแชมเปี้ยนครับคือมวยเล็กแต่ รถแบบคนแฟนมวยนิยมมาก จนเวทีมวยลุมพินีกับราชดำเนินเนี่ย เขาตั้งแชมป์รุ่นนี้เป็นครั้งแรกขึ้นมาครับที่ลุมพินีเนี่ยเป็นแชมป์รุ่น ชื่อพิมเวท นะ102 ปอนด์ เขาตั้งขึ้นมาเลยก็มีอันดับหนึ่ง ปิติเมืองขอนแก่น อันดับสองศักคลินน้อยสวนสัมพาน อันดับสามผมดีเซลน้อย อันดับสี่สมยศสอธัญบุรี ลุงเขาจัดว่า1ต่อยกับ3 2ต่อยกับ4ใครชนะเนี่ยนะขึ้นมาชิงแชมป์ และครั้งนั้น <coughs> ผมก็มาต่อยที่ลุมพินี ไม่สมบูรณ์ครับว่าจะถอนก็ไม่ถอน หัวหน้าไม่ถอนให้ชกผลสุดท้ายผมก็โดน กรรมการไล่ลงในยกที่สี่ ก็เสียใจครับไล่ลงตอนนั้น ผมก็ กลับไปบ้าน แล้วเบี้ยกลับบ้านครับไล่ลงวันนั้นเลย แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ย เดวิดกุยเขาพาผมหลังชกเสร็จเขาพาผมวันนั้นนะ ชกเสร็จรุ่งเช้าเนี่ยพาผมขึ้นรถทัวร์ ไปซุ่มต่อยที่ เชียงใหม่ กับดาวรุ่ง ในตัวเมือง อันนี้ไปยืนเทียบกันแล้วเนี่ย ไอ้ฝั่งตรงข้ามหัวหน้าค่ายตรงข้ามเขาเดินมารอบมันมองผมหมด เหมือนจะแก้ก้าเหมือนดีเซลน้อยกะ อู้กำเมืองได้ไหมเขาถามผมผมก็ไม่พูดอะไรงั้นอะไรไม่พูด จนเขาเดินรอบตัวเขาบอกว่าอ่ะดีเซลก็ดีเซลตีรถ ข้างละ10,000 บาท พอถึงเวลาชกตอนคืนนะ ผมเล่านี้ครับสมัยก่อนนี้ครับการที่ไปซุ่มกินเดิมพันนี่นะฮะ ถ้าคนพาไปเนี่ยไม่มีบารมีพอเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะไม่มีใครไปนะครับเพราะอะไรฮะจะไม่ได้ใช้เงินครับ จะโดนส้นตีนกลับมาส่วนมาก คนที่พามาตอนนั้นก็เป็นยศแค่จ่าแต่บ้านเขารวยแล้วทุกวันนี้เขาเล่น การเมืองอยู่พรรคเดียวทักษิณสมัยก่อนนะ ชื่ออุดมวรวรรณ นะเขาพาผมไป ต่อยเขาสั่งให้ผมเนี่ยดึง2 ยก ผมก็โดนทำท่าเตะขาจะน็อกมั่งอะไรมั่งดึงไปดึงมากรรมการไม่รู้จักผมอะ เขาบอกว่าไอ้น้องสู้ไหมไม่สู้ ไม่สู้พี่จับแพ้นะ ผมก็บอกสู้ครับสู้ครับ บอกสู้ครับ เข้ามุมมายก3นะยก4แล้วยก2นะยก4ยก3ก็บอกว่า ให้ผมต่อยจริงเลย อันนี้ด้านล่างเวทีเนี่ยเขารู้แล้วเป็นผมสมัยก่อนนั้นแก้วโคซี่เนี่ยเขามีมวยภาคเหนืออยู่เขาเยอะไงพี่แก้วก็ขึ้นไปดูด้วยเขาเดินมาที่มุม เขามามองที่มุมเขาบอกเฮ้ยใช่แล้วไอ้ดีเซลน้อย พอบอกใช่แล้วดีน้อยปั๊บนี่คนก็เลยฮือ พอยก3ผมก็เดินไปถีบเขาวิ่งมาต่อยผมแทงซ้ายไปทีเดียว เขาน็อกแพ้น็อกผม พอแพ้น็อกผมก็ลงมาข้างล่างมาแก้ผ้าพันมือแต่งตัว มวยคู่ต่อไปก็ชกกันจนจะหมดยกแล้ว มาแต่งตัวพอสักพักเดียว โฆษก ประจำสนามก็ประกาศเลยครับว่า กราบเรียนแฟนมวยที่รักทุกท่าน เมื่อสักครู่ นักมวยด้านมุมแดงชื่อหนุ่มน้อยลูกแม่แตงคือผมชื่อหนุ่มน้อย ทำผิดมารยาทวงการมวย ชกในกรุงเทพใช้ชื่อว่าดีเซลน้อยสวกุลชัย ทำผิดมารยาทวงการมวยตุ้มมาชก ทางสนามทำโทษผมห้ามเข้าสนาม2 ปี คนพามาอีก3 ปี <laughs> ผมบอก5 ปีแล้วไม่ไปแล้วหนาวหนาวสมัยก่อนเลย พูดเล่นครับแต่เขาก็สั่ง ให้ผมทำโทษผม อันนี้บังเอิญผมไม่สนใจแล้วเพราะว่าผมไม่เคยไปเชียงใหม่ ตอนนั้นมันเด็กๆโอ้โหหนาว แล้วก็อยู่เชียงใหม่ประมาณสักร่วม5 วันครับ ไปต่อยที่ป่าจี้สันมหาพรหมใกล้ๆกับแม่แตง ไปต่อยมวยหมู่บ้านแบกหนัก 6-7 โลเลยครับมวยเก่งหมู่บ้าน บ้านนอกเนี้ย ต่อยพันข้างละ5,000โอ้โห ครั้งนี้นะครับเหนื่อยที่สุดในชีวิต เพราะอะไรท่านรู้ไหมครับ เวทีมวยเนี่ยเขาไม่ต่อยภาคกลาง เขาเอากวางปู แล้วท่านที่ดูได้ว่า กวางเวลามวยเข่าเดินเหยียบแล้วก็ยุบยอมเพราะกินแรงเลย โอ้แทบเป็นลมครับ ผมชนะได้ลูกเก่าลูกกระซิบข้างหูเนี่ย เฮ้ยผมไม่อยากทำมึงเพื่อนลงเลยไม่ทิ้งตัวลงเลยลงยกสี่ได้ผมก็ไปลงแล้ว พอไปรับเรือเดิมพันปั๊บคนจัดก็ให้ผมเลย ผมกลับคืนให้กับพี่ชายเลย ไม่ไหวเก็บ ผมสงสัยว่าผมนึกบอกเนี่ยผมว่ามวยเชียงใหม่สมัยก่อนผมว่าเป็นมวยหมัดเพราะว่าเวทีนี่มีส่วนเลยนะครับ เพราะเตะมันไม่คล่องอ่ะมันเหยียบมันหลุมมันหมดเลย เพราะใช้กวางปู นี่ผมกลับมาจากเชียงใหม่ก็มาซ้อมอยู่ มีคนเนี่ย เชียร์เท้าปลาเท้าลูกหล่อเลย เขาจะซื้อผมกับอีกวงไอ้กับหัวหน้าเก่าผม ก็ให้ผมซ้อมที่กรุงเทพ ซ้อมที่ค่ายวรวุฒิมั่งอะไรเงี้ยวิ่งที่สนามหลวงเพราะมีรายการชกกับ ปีชาวอคุณสนองไอ้ปีชาโทษครับปีชาสิทธิ์สินสมุทร นักชกบ้านมันออกนะครับเดิมพันกันต่อยที่พัทยา ผมซ้อมเป็นเต็มที่แล้วเพราะนั้นไม่อยากอยู่กรุงเทพเลยพอมา2 วันเนี่ยเขาเลี้ยงดีนะ เช่าบ้านให้อยู่กินสเต็กเนื้อสัตว์อะไรแล้วผมวิ่ง สนามหลวงมา2 รอบ 3 รอบ แล้วให้ตังค์ผมใช้วันละ2,000คิดดูนะครับเมื่อนั้นสมัยก่อน2,000กางเกงรีวายเนี่ยตัว550สมัยก่อนนี่ฮิตมากรีวายอ่ะโอ้แรงเลอร์อะไรเงี้ย ผมเอา ตังค์ซื้อเกงทุกวันแหละให้ผมพอซื้อ3-4 ตัวผมหนีกลับบ้านปัญญา พอหมดเงินก็มาใหม่ซ้อมอย่างเงี้ย แต่ถึงเวลาต่อยจริงๆแล้วก็ต่อยเดิมพันกัน ผมก็ต่อยชนะน็อกเขา แต่ผมก็บอกไม่อยากอยู่กรุงเทพ เพราะมันไม่ มันอยู่บ้านนอกแล้วอยู่ที่มันเหงาอะนะมันขาดเพื่อนนั้นผมยังเด็กอยู่จริงอยู่ผมอยู่กรุงเทพมานานแล้วแต่ผมไปอยู่บ้านนอกตั้งมา จนชินแล้วไง ก็กลับไปอยู่บ้านนอกอันนี้หัวหน้าค่ายผมเนี่ย เขาก็ไปถามเซียนมวยถามใครต่อใครว่า เอ๊ะชาวหญิงน้อยมันไปต่อยกรุงเทพมันไปฝากใครดีที่มีคนพอที่จะ เสนอมวยชกได้ง่ายหน่อย ก็นึกถึงเฮียกวงสมชายดวงประเสริฐดีเพราะว่านักมวยบ้านผมเนี่ยมีอยู่คนที่มันอยู่ค่ายนี้คือ ปริญญาสอสิรินันท์ นะ เฮียกวงไอ้เตี๋ยวก็เลยพาพวกผมเนี่ย เขามาคุยกับเฮียกวงแล้วตกลงแล้วว่า ยกมาอยู่ซ้อมที่นี่ฮะ คิดหักผลประโยชน์แล้ว ยังไงนี่เรื่องหัวหน้านะครับ และให้ผมมาตอนนั้นก็มีผม เคน้อยมีน้องเล็กสอวรุณชัย น้องรักสอคุณชัยเชิงศึกไอ้ชูเพชรเนี่ยตามมาซักเสื้อผ้าครับ เพราะตอนนั้น มันไม่เดียวเป็นเด็กอยู่ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงค่ายมวยสอวรกุลชัยนะครับจะเหลืออยู่ในค่ายของ จะซ้อมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยกี่คนหลังจากมา5 คนแล้วนะครับ พบกัน ตอนที่5แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม